ลักษณะหน้างานลูกค้านะครับ ขับรถเข้ามานะครับ บริเวณป้อมยามฝั่งนู้นนะครับ แลกบัตรเข้ามานะครับ ติดต่อประสานงานเนาะแล้วก็จุดติดตั้งตรงนี้ก็คือจะเป็นหลังคาโรงงานเมทัลชีตนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูหม้อแปลงแล้วก็ห้อง MDB อีกทีหนึ่งนะครับ ตู้ MDB ลูกค้า 700 แอมป์นะครับ แล้วก็บาร์ข้างในเป็น3บาร์นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้มีพื้นที่ติดตั้งอินเวอร์เตอร์มากเพียงพอนะครับ
ติดตรงนี้ได้นะ
ลักษณะก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าตรงนี้นะครับ หม้อแปลงลูกค้าอยู่ใกล้ๆกับห้อง MDB นะครับ จาก single line ตรงนี้เป็น 500 kVA นะครับผม ห้อง MDB ก็คือจะอยู่ด้านข้างฝั่งนี้เลยนะครับ การติดแผงโซล่าร์ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะขึ้นแผงฝั่งนี้ได้เลย